ดูดลงเลิกเลย นี่ ฮอดพุ้นเลย ดูดลงเลิกขนาดเลย มันดูดออกมานี่ สุดผ้าเลย จั่งใดลุงแผนสิได้ดึงผ้าลงอีก สิได้เติมน้ำไว้ สวัสดีครับ คลิปนี้ลุงแผนสิมาอัปเดตเรื่องไอ้ลุงเอาขวดพลาสติกใส่น้ำ แล้วก็ใส่ให้ต้นพืช ให้มันกินเอง ให้มันดูดผ่านผ้าขึ้นไปหาอันดิน แล้วก็พืชได้กิน ว่ามันดูดขึ้นได้ส่ำใดแล้ว เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ มันดูดขึ้นไปขนาดนี้แล้ว นี่น้ำอยู่นี่ มื้อวานนี่นี่ มันดูดผ่านผ้าขึ้นไป ไอ้ตะกร้านี่ลุงแผนเจาะทะลุให้มันถึงดิน แล้วก็แหย่ผ้าเข้าไปในดิน แล้วดินก็จะเป็นตัวดูดน้ำผ่านผ้าขึ้นมา ให้ต้นพืชกิน มันเถาะ นี่แหละลุงแผนเฮ็ดในลักษณะแบบนี้นะ เห็นบ่ ดูดไปฮอดพี้เด้พี่น้อง เห็นบ่ มันดูดน้ำขึ้นไป เพราะว่าลุงแผนบ่มีไอ้น้ำสิหดผัก ก็เลยใช้วิธีนี้ แต่ว่ามันสิอยู่ได้จักมื้อ เดี๋ยวมันสิฮอดพี้บ่มื้อนี้ แต่ว่าลุงแผนเฮ็ดประมาณช่วงบ่าย 2 มันดูดกันถึงขนาดนี้แล้ว แต่ว่ามื้อนี้มันสิดูดเบิดบ่ ว่าขวดตัวนี้มันสิอยู่ได้จักมื้อ มันขึ้นอยู่กับไอ้ดินของเฮาว่าดินของเฮามันมีความชื้นหลายปานใด ถ้าเกิดมันมีความชื้นหลาย มันก็สิดูดน้อยนั่นนะ คันดินเฮามันแห้งมันก็สิดูดหลาย แต่ว่าอันนี้ลุงแผนเพิ่งเฮ็ดใส่มื้อวาน มันก็เลยดูดขึ้นไปหลาย มันเป็นบางตะกร้า เดี๋ยวไปเบิ่งตะกร้าอีกตะกร้าหนึ่ง เนี่ย ตะกร้าหนึ่ง อันนี้มันดูดขึ้นยังบ่ทันหลาย เพราะว่าความชื้นอยู่ในดิน อยู่ในดินในตะกร้าเนี่ยมันหลายอยู่ นั่นนะ มันก็เลยดูดยังบ่ทันหลาย มันดูดฮอดแค่นี้ ตะกร้านี่ ไปเบิ่งอีกตะกร้าหนึ่ง มาทางนี้ครับ เอ้ย ตะกร้านี่ ตะกร้านี่ดูดฮอดแค่นี้ เบิ่งมื้อนี้ว่ามันสิดูดได้หลายปานใด เดี๋ยวลุงแผนสิอัปเดตให้เบิ่ง อีกตะกร้าหนึ่ง นี่ ตะกร้านี่ดูดได้ส่ำนี่ แสดงว่าความชื้นอยู่ดินอยู่ในตะกร้านี่ มันมีหลายนะครับ เดี๋ยวลุงแผนสิอัปเดตให้เบิ่งเด้อ เรื่อยๆ เด้อ ว่ามันได้ผลบ่ ลุงแผนสิบ่หดน้ำ นี่นะครับ ลุงแผนก็เฮ็ดจั่งซี้ประจำแหละ อยู่ข้างในก็เฮ็ดคือกัน โอ้ย แต่ว่าตะกร้านี่ดูดไปหลายเลยพี่น้อง เห็นบ่ ดูดลงเลิกเลย นี่ ฮอดพุ้นเลย ดูดลงเลิกขนาดเลย มันดูดออกมานี่ สุดผ้าเลย สงสัยลุงแผนสิได้ดึงผ้าลงอีก สิได้เติมน้ำไว้ เพราะมันดูดขึ้นไปหลายโพด เห็นบ่ นี่อีกตะกร้าหนึ่ง อันหนึ่ง เนี่ย อันนี้คือกัน ดูดมาฮอดพี้เลย อันหนึ่ง นี่ อันนี้ก็ดูดไปฮอดพี้แล้ว เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ ตัวนี้ก็ดูดมาฮอดพี้แล้ว ดูดแฮงคัก เห็นบ่ ดินมันสิมีความชื้น ดินมันสิมีไอ้เปียก ชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาเลย เห็นบ่ นี่นะครับ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่ามันได้ผลบ่ แล้วก็ติดตามคลิปของลุงแผนไปเรื่อยๆ นะครับเด้อ นะครับ ก็ลองเบิ่งพี่น้อง ลุงแผนก็เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งว่ามันสิได้ผลบ่ แต่ว่าแล้วลุงแผนเฮ็ดมันได้ผลนะ พี่น้องก็เอาไปลองเฮ็ดเบิ่ง เพราะว่ามันประหยัดน้ำหลายๆ เพราะว่าอยู่หม่องลุงแผนอยู่ฝนบ่ตก ก็เลยใช้วิธีแบบนี้เฮ็ดลองเบิ่ง นี่คืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ลุงแผนด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามนำพร้อมเด้อ สวัสดีครับ